กรมพัฒนาธุรกิจแจงกลโกงมิจฉาชีพ อ้างชื่อปลอมโลโก้ นายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ากรมได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่ามีผู้ไม่หวังดี โทรศัพท์หรือส่งข้อความไปยังผู้ประกอบธุรกิจและประชาชนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่สร้างปลอมขึ้นมาอย่าง Facebook และแอปพลิเคชัน LINE โดยแอบอ้างใช้ชื่อรหัสประจำตัวเป็นชื่อกรม และใช้โลโก้ของกรมเป็นรูปโปรไฟล์พร้อมขอตรวจสอบธุรกิจเรื่องต่างๆ ขอยืนยันว่ากรมไม่มีนโยบายติดต่อหรือว่าทักหาประชาชนก่อน โดยที่ประชาชนไม่ได้สอบถามข้อมูลมา รวมถึงไม่ได้ให้ความช่วยเหลือภาคธุรกิจเป็นตัวเงิน ขอฝากเตือนประชาชนให้ระมัดระวัง หากไม่ได้ดำเนินการติดต่อใดๆกับกรม แต่ได้รับข้อมูลหรือว่าการติดต่อจากบุคคลในลักษณะดังกล่าว ต้องพิจารณาให้ดีก่อน อย่าหลงเชื่อหรือว่ากดไฟล์เอกสารที่แนบมา โดยไม่สังเกตความผิดปกติ และปฏิเสธการให้ข้อมูลส่วนตัวแก่บุคคลอื่นค่ะ ปัจจุบันมิจฉาชีพเปลี่ยนกลวิธีในการหลอกลวงให้แนบเนียนยิ่งขึ้น โดยได้แอบอ้างเอาหน่วยงานราชการมาใช้สร้างความเสียหาย การกระทำลักษณะดังกล่าวเรียกว่าการฟิชชิงเป็นการหลอกลวงผ่านช่องทางการสื่อสารที่เข้าถึงแต่ละบุคคล จึงขอให้ประชาชนระมัดระวังการเปิดรับข้อมูลจากแหล่งที่ไม่มั่นใจ โดยสังเกตได้จากถ้าได้รับอีเมล ก็ควรจะเป็นชื่อที่รู้จักหรือว่าติดต่อไว้เท่านั้น หากระบุให้คลิกลิงก์หรือว่าเปิดไฟล์ก็ต้องแน่ใจว่าไม่มีความผิดปกติ เมื่อนำเมาส์ไปชี้ที่ลิงก์ URL ก็ต้องมี URL ที่ตรงกันกับหน่วยงานที่ติดต่อเท่านั้น อีกทั้งการเข้าใช้งานเว็บไซต์ควรพิมพ์ URL โดยตรงจะปลอดภัยกว่าการเข้าใช้งานผ่านลิงก์ค่ะ